ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบเซอร์ ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับตับเพชรทองโกโบเล่ EP นี้เป็น EP ที่ 65 ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันที่ QR code นี้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ 0627892151 นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันเลยค่ะ รายการที่ 1 แหวนทองคำ 75% น้ำหนัก 5.96 กรัม ประดับทับทิม เพชร 26 เม็ด 0.52 กะรัต ขนาดแหวนไซส์ 55.5 หน้ากว้างแหวน 0.9 เซนติเมตร ราคา 18,500 บาท แหวนทองคำ 75% ดีไซน์รูปโบนี้สะท้อนถึงความงดงามอันอ่อนหวานและความเป็นเอกลักษณ์ น้ำหนักรวม 5.96 กรัม ตัวเรือนทองคำแท้คุณภาพสูง ถูกออกแบบเป็นโบที่ละเอียดอ่อน สื่อถึงความหรูหราและเสน่ห์อย่างนุ่มนวล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องประดับที่มีทั้งความอ่อนโยนและความโดดเด่นในเวลาเดียวกัน ตัวแหวนประดับด้วยทับทิมซึ่งเป็นอัญมณีที่สื่อถึงความรักและความมั่นคง ผสานกับเพชรน้ำงามจำนวน 26 เม็ดขนาดรวม 0.52 กะรัต ที่จัดเรียงอย่างประณีตบนโบ ช่วยเพิ่มประกายระยิบระยับให้กับแหวนวงนี้ดูโดดเด่นในทุกมุมมอง ขนาดแหวนไซส์ 55.5 พร้อมหน้ากว้าง 0.9 เซนติเมตร ทำให้แหวนสวมใส่ได้สบายและเข้ากับทุกสไตล์การแต่งตัว แหวนทองคำรูปโบนี้เป็นเครื่องประดับที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการแสดงออกถึงความมีเสน่ห์และความละเอียดอ่อนในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรืองานเลี้ยงสุดหรู ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท สนใจรายละเอียดสอบถามได้ที่ LINE @GoGoBale หรือช่องทาง Facebook ค่ะ ทางร้านของเรามีบริการมัดจำสินค้า 20% และทยอยผ่อนชำระภายในเวลา 15 วัน สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะทางช่องทาง LINE แอดหรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 จี้เต่าทองคำ 75% เพชร 22 เม็ด รวม 0.44 กะรัต น้ำหนักรวม 2.83 กรัม ขนาด 2.5 x 1.8 เซนติเมตร รวมขาเต่า ราคาอยู่ที่ 15,600 บาท จี้เต่าทองคำ 75% ชิ้นนี้ผสมผสานระหว่างงานศิลป์และความหมายที่ลึกซึ้งได้อย่างลงตัว ตัวจี้ถูกออกแบบให้เป็นรูปเต่าที่สื่อถึงความมั่นคงและความโชคดี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความยืนยาวและการปกป้อง ชิ้นงานมีน้ำหนักรวม 2.83 กรัม ขนาดพอเหมาะที่ 2.5 x 1.8 เซนติเมตร รวมขาเต่า ทำให้เป็นเครื่องประดับที่สามารถใส่ได้ในทุกวัน เต่าทองคำนี้ประดับด้วยเพชรน้ำงามจำนวน 22 เม็ด ขนาดรวม 0.44 กะรัต เพชรเหล่านี้เพิ่มความระยิบระยับและความหรูหราให้กับตัวจี้ ช่วยให้ดูโดดเด่นและเป็นที่สะดุดตาไม่ว่าจะในมุมมองใกล้หรือไกล นอกจากความงดงามแล้วจี้เต่านี้ยังแฝงความหมายดีๆที่เชื่อว่าช่วยเสริมสิริมงคลและนำโชคดีมาสู่ผู้สวมใส่ จี้เต่าทองคำนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาเครื่องประดับที่มีทั้งความสวยงามและความหมายพิเศษ มอบให้เป็นของขวัญหรือใช้สวมใส่เองก็ได้ค่ะ เพื่อเสริมดวงชะตาและโชคลาภ ราคาอยู่ที่ 15,600 บาท สนใจรายละเอียดสอบถามได้ที่ LINE @GoGoBale หรือช่องทางทาง Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ